อ่าสวัสดีครับภาษาไทยป .สี่ วันนี้เนาะ เรา รอบที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องคำนาม ใช่ไหมครับคำนามมันจะมีห้าชนิด อ่าไปไหนละ อ่าเนี่ย อ่าตอนแรกเนี่ยเราเรียนภาพรวมไปแล้วอาทิตย์ก่อนๆนะครับ ภาพรวมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเจ็ดชนิดนะครับ ซึ่ง มีคำนามสรรพนามกริยา <coughs> คำวิเศษ บุพบทสันธานแล้วก็อุทานนะครับ ก็เจ็ดชนิดเราได้เรียนไปแล้ว แต่คราวนี้ ของของรอบที่แล้วเนี่ย เราเรียนจบแล้วเนาะเรื่องคำนามทั้งห้าประเภทเนี่ย นะครับทวนรอบที่แล้วเนาะ คำนามเนี่ยก็คือคำที่ใช้ เรียกแทนคนสัตว์สิ่งสิ่งของสถานที่นะครับ แล้วก็กิริยาการต่างๆบางอัน นะครับ แต่ว่าเน้นเลยก็คือใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับ หลักๆของมัน หน้าที่ของมันก็มีหลายอย่างทำเป็น หน้าที่เป็นประธานของประโยคก็ได้เดี๋ยวเราค่อยว่าเรื่องนี้อีกทีนึง เป็นกรรมก็ได้เป็นส่วนขยาย นะครับ ทำได้หลายหน้าที่นะครับ อ่ะคราวนี้ วันนี้เราเรียนสั้นๆนะครับ เรื่องคำสรรพนาม สรรพนามเนี่ยมันจะมีหลายประเภท ตอนนี้ถ้าเรียนทั้งหมดเลยของของคาบเนี่ยมันจะยาวไปนะครับ แล้วก็มันจะสับสนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอา จะซอยย่อยเอานะครับ อันดับแรกเนี่ย คำสรรพนาม มันมีทั้งหมดหกชนิด แต่วันนี้เราจะเรียนชนิดที่หนึ่งก่อนนะคือตัวนี้เขาเรียกว่าบุรุษสรรพนามคำสรรพนามที่พูดถึงมากที่สุดก็คือ บุรุษสรรพนามนะครับ เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังแล้วก็ผู้ที่กล่าวถึง นะครับ บุรุษที่หนึ่งเนี่ยคือแทนผู้พูดอย่างเช่น ผมอย่างเงี้ยแทนแทนแทนตัวเราเนี่ยตัวเราเนี่ยคือก็คือคนพูด นะครับ บุรุษที่สองเนี่ยเป็นบุรุษที่ ใช้แทนผู้ที่เราคุยด้วย ไม่ใช่คนที่เราพูดถึงนะคนที่เราคุยด้วยคืออยู่ต่อหน้าเราหรือคุยด้วยกันเนี่ย อย่างเช่นเออเธอเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยคำว่าเธอเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนอีกทีหนึ่ง นะครับส่วนบุรุษที่สามเนี่ยคือแทนคนที่เรากล่าวถึง เขาอาจจะอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่ด้วยก็ได้แต่ว่าเรากล่าวถึงเขาอย่างนี้นะครับ อ่ะสรรพนาม อ่ะอันนี้ที่ยกมาคือบุรุษสรรพนาม อ่ะเขียนแค่นี้นะเมาส์มันไม่ไปละ ใช้ใช้แทนตัวเลขนะครับ ฟังเสียงก่อนนะบุรุษสรรพนามที่หนึ่ง ที่สอง แล้วก็ที่สามนะครับ บุรุษที่หนึ่งเนี่ยก็คือแทนตัวเรา อ่าแทนตัวเรา มันก็จะมีหลายคำอย่างเช่นแทนตัวเราว่าอะไรถ้าเป็นผู้ชายก็แทนว่า ผม <coughs> กระผมอะไรเงี้ยเป็นต้นถ้าผู้หญิงก็แทนว่าอะไร หนู หรืออะไร ดิฉันฉันอะไรเงี้ยก็ว่าไป อันที่สองเนี่ยก็
เราฉันเธอเพื่อน
อ่าอันนั้นอ่ะคือภาพรวม อันนี้เรามาลงย่อยละ
ครับ
อ่าถ้าสมมติบุรุษที่สองเนี่ยแทนนั่นคือเขาอ่ะ แต่เขาเนี่ยเป็นบุรุษที่สามก็ได้คือมันกล่าวถึงก็ได้ แต่ให้เรารู้ไว้ก่อน นะครับ เขาก็คือคนที่เราคุยด้วยอย่างเงี้ย อ่าคำที่สามอย่างเช่น ท่านก็ได้ อ่านี่ทวนใหม่ก่อนนะครับ ทวนใหม่ก่อนอีกรอบนึง บุรุษที่หนึ่งเนี่ยก็คือแทนตัวเรา แทนตัวเราคือ คนที่เราเอ่อก็คือคนพูดนี่แหละ นะครับแทนเราก็คือถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้แบบนึงผู้ชายก็ใช้แบบนึง นะครับ อันนี้อันที่สองบุรุษที่สองเนี่ยก็คือแทนคนที่เรากล่าวถึงด้วย นะครับคนที่เรากล่าวถึงด้วยเนี่ย ก็ไม่ใช่บุรุษที่สองเนี่ยก็คือแทนแทนคนที่เราพูดด้วย นะครับบุรุษที่สามจะเป็นคนที่เรากล่าวถึงด้วย บุรุษที่สองเนี่ยแทนคนที่เราคุยด้วยนะครับ คุยด้วยคือคุยต่อหน้าอย่างเงี้ยอย่างเช่น อ่าเราเรียกเพื่อนว่าอะไรเธอมันในพิมพ์มาอย่างเงี้ยเธอ เธอเธอทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีระดับภาษาก็ไล่มา ถ้าสุภาพสุดก็ เราก็ไล่มาตามระดับอ่ะ หยาบสุดก็คืออะไรพูดถึงเพื่อน อ่าคราวนี้สอนสอนเรื่องอันนี้ด้วยเลยก็ได้ เรื่องระดับของภาษาเนี่ย อ่าอันดับแรกเอาใหม่นะครับอันดับแรก ถ้าภาษาที่หยาบสุดเนี่ย บุรุษที่หนึ่ง คืออะไร เรียกเรียกตัวเองว่าอะไร รู้ไหมเรียกตัวเองว่าอะไร อ่า เรียกตัวเองว่าอะไร
ท่านเหรอครับ
นะ
ท่านเหรอครับ
ถ้าเป็นบุรุษที่หนึ่งเนี่ยแทนตัวเราเนี่ยเวลาเราพูดไม่สุภาพเนี่ยเราเรียกตัวเองว่าไง นะเราเรียกตัวเองว่ากูอย่างเงี้ยถ้าไม่สุภาพเนี่ยอันนี้ อันนี้ก็คือมันเป็นระดับของภาษานะครับ มันมันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแต่ว่าไม่มีถูกไม่มีผิดเพียงแต่ว่าเป็นความเหมาะสมสมมติเอามาสอนตอนเนี้ยอ๋อเราก็จะรู้แล้วว่าแบบเนี้ยถ้าอยู่กับคนเนี้ยเราต้องใช้ระดับภาษาแบบไหน อ่าอย่างสมมติบอกว่าไม่สุภาพเลยเนี่ยใช้คำว่ากู ถ้าสุภาพหน่อยก็ผม ถ้าสุภาพที่สุดเนี่ย อ่าก็จะเป็นคำว่าอะไรข้าพเจ้า นะครับอันนี้คือระดับของ
ครู ครูคือเสียงค่อยแท้
อ่าได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ ได้ยินครับ
เออ
ครูบอกค่อย
โอเค
ได้ยินครับ
ค่อยค่ะ
ได้ยินครับ
ทำไมถึงไม่เปิดเสียงดังๆครับ
เพราะมันก็ดังสุดแล้วได้หลักของคุณอ่ะ
เต็มโหลดแล้ว
ได้ยินไหม
ได้ยินหมด
ผมเปิดก่อนแล้วได้ยินเสียงครูฟังชัดเจนเลยครับ
แล้วเอาเดี๋ยว
ชัดเจน
มันไม่ได้ยินค่อยไปดูย้อนหลังอีกทีก็ได้เพราะว่าอันนี้กูก็เล่นสุดแล้วเนี่ย อ่าเอาใหม่นะครับอ่าทวนใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าบุรุษที่หนึ่งเนี่ย ใช้แทนตัวเรา นะครับถ้าไม่สุภาพเลยเนี่ย ภาษามันจะมีอยู่ประมาณสามระดับถ้าแบ่งง่ายๆนะครับก็คือ อ่าภาษาระดับพวก ภาษาปากอ่ะก็คือภาษาพูด แล้วก็ อ่ากึ่งทางการแล้วก็ภาษาทางการนะครับ กึ่งทางการเนี่ยส่วนมากเราจะไว้คุยกับผู้ใหญ่ ส่วนภาษาทางการเนี่ยเราจะส่วนมากจะเป็นภาษาเขียน นะครับส่วนมากนะอาจจะมีใช้ย่อยนิดๆหน่อยแต่ให้เรารู้ว่าส่วนมากจะเป็นแบบนี้ คราวนี้สมมติภาษาพูดเนี่ย ถ้าบุรุษที่หนึ่งเนี่ยแทนตัวเราก็คือใช้คำว่ากู นะครับเราก็เรียกเพื่อนเออกูไปนั่นไปนี่ไปกูไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือภาษาพูด คราวนี้ ถ้าสุภาพขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นภาษากึ่งทางการ เราก็ใช้คำว่าเราบ้างคำว่าฉันบ้างผมบ้าง แต่ถ้ามันเป็นภาษาทางการเลยสุภาพสุดก็ใช้คำว่าข้าพเจ้า นะครับอันที่สองอ่ะบุรุษที่สองเนี่ยก็คือแทนคนที่เราพูดถึง
พ่อไม่ใช่เวลาเหรอ
แทนคนที่เราพูดถึงเนี่ยถ้า
เวลาเป็นวันที่อ่ะ
ถ้าภาษาไม่สุภาพเลยเนี่ยก็คือภาษาปากเนี่ย ถ้าภาษาไม่สุภาพเนี่ยภาษาปากเราก็ใช้คำว่าอะไรเพื่อน เรียกเพื่อนมาอะไรมึง มึงไปกูไหมอย่างเงี้ยคำว่ามึงเนี่ยเป็นภาษาปาก แล้วก็เป็นสรรพนามบุรุษที่สองซึ่ง ถามว่าสุภาพไหมถ้าคุยกับเพื่อนมันก็เป็นธรรมดาแต่ถ้าสมมุติว่าคุยกับผู้ใหญ่ ก็จะเป็นภาษาไม่สุภาพ คราวนี้พอ สุภาพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็เป็นภาษากึ่งทางการ กึ่งทางการก็ยังจะใช้คำว่าอะไร คำว่าเธอก็ได้ เธอก็ได้ถ้าเป็นเพื่อน นะครับ แต่ถ้าสมมติสุภาพมาหน่อยเป็นระดับที่สามก็คือภาษาทางการเนี่ย ใช้คำว่าคุณก็ได้คำว่าท่านก็ได้ นะครับสองกับสามเนี่ยบุรุษที่สองกับสามเนี่ยบางคำมันจะ จะใช้คำเดียวกันขึ้นอยู่กับบริบท นะครับอ่าอันที่สาม อันที่สามเนี่ยก็คือ ผู้ที่ถูกกล่าวถึง นะครับ ผู้ที่ถูกกล่าวถึง กล่าวถึงก็คือเขา ส่วนมากเขาจะไม่อยู่ตรงนั้นด้วยอย่างเช่นเรากล่าวถึงใคร กล่าวถึงใครดีประยุทธ์นะ สมมติกล่าวถึงประยุทธ์ประยุทธ์อยู่ด้วยไหมก็ไม่ อย่างเงี้ย แสดงว่าเรากล่าวถึงเขานะ อืม นายยิ้มเลยชอบเลย นะครับอย่างเงี้ยเรากล่าวถึงละ คราวนี้ภาษา ภา <coughs> ษาที่ เป็นภาษาปากเนี่ย บุรุษที่สามเนี่ยส่วนมากเวลาเราพูดถึงเนี่ย เขาใช้คำอะไร มันอย่างเงี้ย บางคน ก็ใช้ว่ามัน ถ้ามันไม่สุภาพนะครับถ้าสุภาพขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะใช้คำว่า อ่าคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเป็นต้น อ่าถ้าสุภาพที่สุดก็อาจจะใช้คำว่าท่านอย่างนี้เป็นต้นมันขึ้นอยู่กับ บริบทนะครับก็คือภาษาเนี่ยมันมันไม่ได้ตายตัวมันดิ้นได้ อย่างเช่น อ่าสมมติตัวอย่างประโยคอย่างเช่นคำว่า อ่า คุณครู อ่าสมมติมีคนหนึ่ง จะไปไหน อ่า อันนี้คำว่าคุณเหมือนกันนะครับ คุณตัวเนี้ย จะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองเพราะอะไรเพราะว่าเราคุย เราถามเขานั่นคือคนที่เราคุยด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่ง อ้าว คุณคนนั้น คือใคร สมมติเราคุยกับเพื่อนนะครับประโยคคุยกับเพื่อน คุณเหมือนกัน แต่คราวนี้ แต่คราวนี้ที่มันไม่เหมือนเพราะอะไร เพราะว่าคุณตัวเนี้ยเราไม่ได้คุยด้วย ก็คือเป็นคนที่เรากล่าวถึงคุณคนนั้นน่ะ ใครเราอาจจะคุยกับเพื่อนเพื่อนเราสองคน คุยกันเนี่ยสมมติ ชื่อกอกับชื่อขอเนี่ยในกอคุยกันในกอ ถามว่าในกอเนี่ยคุณคนนั้นคือใครแต่เราไม่ได้คุยกับคนที่ชื่อ คนที่ชื่อกอ เพราะฉะนั้นคำว่าคุณตัวเนี้ยก็จะเป็นบุรุษที่สามทันที นะครับตรงเนี้ยตรงนี้มันจะแยกยากนิดนึงเพราะว่า มันจะต้องดูบริบทของคำด้วยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เราจะต้องดูบริบทของคำมันอาจจะเป็นคำเดียวกันก็ได้ แต่ถ้าบริบทมันต่างกันปุ๊บ หน้าที่มันก็เปลี่ยนทันทีนะครับ อันนี้อันนี้คือเรื่องของคำสรรพนาม ที่อยู่ในหัวข้อแรกนะครับ ก็คือบุรุษสรรพนามนะครับ อ่ะคราวนี้เปิดโอกาสให้ถามก่อน มีใครจะถามไหม คนที่มาที่หลังก็ไปย้อนดูเอานะครับ อ่ะ หัวข้อแรกเนี่ยมีใครจะถามไหมอ่ะที่เหลือเนี่ย ที่เหลือเดี๋ยวเราจะเรียนภาพหน้าภาพต่อไปนะครับ บางอย่างมันจะเป็นคู่คู่ของมันนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยเคลียร์เรื่องก่อน ไม่งั้นมันจะสับสนเพราะตัวนี้มันก็แยกย่อยมีสามหัวข้อแล้ว บางคนก็อาจจะสับสนว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นบุรุษที่สองหรือสามบุรุษที่หนึ่งเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะมันแทนตัวเราเลยนะครับ ส่วนที่มีปัญหาคือสองแล้วก็สามนะครับ ที่มันจะมีปัญหาอย่างคำเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างให้ดูว่า เออแล้วคำมันก็คำเดียวกัน เพียงแต่ว่าบริบทมันต่างกัน พอบริบทต่างกันปุ๊บหน้าที่ก็เปลี่ยนเลยนะครับ อ่าคราวนี้มีใครถามไหมอ่าถ้าไม่มีใครถามนะครับจะให้การบ้านไว้ การบ้าน ก็คือหนึ่งไปแยกมา หา หาคำบุรุษที่หนึ่งอันนี้เขียนตัวย่อนะครับ บุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สามนะครับ หามาโดยแบ่งเป็นตารางแบบนี้ อ่า สมมติอันนี้ตารางบุรุษที่หนึ่งตารางบุรุษที่สองตารางบุรุษที่สามอ่า สมมตินี้เป็นตารางนะ เราค่อยไปเขียนดีๆเอาเพราะว่าอันนี้มันใช้เมาส์มันล่างไม่ค่อย ไม่ค่อยนั่นนะครับ อ่าอันนี้เราก็เขียนว่าสรรพนามอ่า อันนี้ช่องนี้เราเขียนว่าภาษาปากอ่าเขียนแบบเข้าใจง่ายเนี่ยภาษาปากกึ่งทางการอ้าวไม่ไปอ่าเดี๋ยวครูเขียนในนี้ก็ได้ มันไม่ไปเลย มันดื้อละเมาส์อ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะทำตารางให้ดู เมาส์มันไม่ไป อ่ะเห็นไหมเห็นอันนี้ขึ้นมาไหม อ่าเห็นจออยู่เนาะอ่ะขึ้นมาละ
นะ
ทีนี้ให้ให้เราเนี่ยไปทำตารางแบบนี้มานะครับ เราก็หาภาษาปากมาอย่างเช่นบุรุษที่หนึ่งเนี่ย มันคือตัวเราภาษาปากก็อย่างเช่นคำว่าอะไรดีคำว่ากู ภาษาทางการเช่นคำว่า อะไรคำว่าผม ทางการคำว่า ข้าพเจ้า นะครับบุรุษที่สองอย่างเช่นคำว่าอะไรดี ภาษาปากเช่นคำว่ามึงอย่างเงี้ยเรียกแทนเพื่อน ถึงทางการอย่างเช่นคำว่า เธอ อ่าเธอนี่ไอติมเป็นคนนำเสนอ ภาษาทางการอย่างเช่นคำว่าคุณ นะครับ บุรุษที่สามเนี่ย ก็คือคนที่เราพูดถึงพูดง่ายๆคือคนที่เรานินทานนะ บุรุษที่สาม คำแรกภาษาปากเช่นคำว่าแกอ่าไม่ใช่แกคำว่ามัน ก็ไปเฉลยนี่ละที่สองใช้คำว่าแกก็ได้ บุรุษที่สามภาษาทางการก็ อาจจะใช้คำว่าคุณก็ได้ คุณนั่นคุณนี่อะไรเงี้ยที่เรากล่าวถึง อ่า สุภาพหน่อยอาจจะคำว่าท่าน พวกนี้มันมันสามารถสลับได้เพียงแต่ว่า อันนี้ให้เรารู้คร่าวๆนะครับ ให้ไปแยกมาเนี่ยทำทำตารางแบบนี้แยกมา เอาละ น้อยเนี่ย
ครูคะ
เนี่ยช่องเนี้ยอย่างละสองคำนะครับ ช่องละสอง
งานวันนี้ให้ไปหาคำใช่ไหมคะครูคะ
อ่า นี่คืองานที่นะครับ สองเนี่ยให้แต่งประโยค ประโยค ทำงานที่หนึ่งสองสามเนี่ย
แต่งประโยคใช่ไหมคะ
อย่าง ใช่ใช่
ค่ะ
สรรพนามตามที่กำหนดไว้นะ
ค่ะ มัน
สรรพนามบุรุษที่หนึ่งถึงสามเนี่ย อย่างละ สองประโยค อ่ะภาษาไทยก็เอาง่ายๆนะครับ เขียนใส่สมุดเหมือนเดิม ทำเสร็จก็ ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมนะครับ ภาษาไทย อ่ะคราวนี้เปิดโอกาสให้ถามก่อน มีใครจะถามไหม
ไม่ครับ
อ่า ถ้าไม่ คนไหนเข้ามาที่หลังไม่ทันก็ ไปย้อนดูเอานะครับ เนาะโอเคสำหรับภาษาไทยวันนี้ก็แค่นี้เนาะสวัสดีครับ